ไฮ เวินอยู่จ้ะ เห็ดกินแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ตุ้มๆแบบนี้เลยจ้า ดูค่ะ เอาะๆจ้ะ นี่แอบมี่จ้ะ
Fantastiskt.
ไฮ ไฮ <laughs> เดี๋ยว
Varför? Det är galet.
Vad säger du, älskling?
Allting galet man vill.
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเป็นคลิป2เก็บเห็ดกับคุณแรมโบ้นะคะ ตอนนี้ผักกาดหอมก็เห็นไอเห็ด ผึ้งขาลายหมวกส้มเยอะมากเลยค่ะกำลังตุ้มๆจ้ามาเก็บด้วยกันเลยจ้า ริมถนนเลยค่ะ บนภูเขานะคะ นี่ ไฮ หัวแดงเป็นเวินอยู่จ้ะ เห็ดกินแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า โอ้ยหัวหลุด โอ้ยเพราะว่ามันกรอบจ้ะ ตุมๆแบบนี้ แบบนี้เลยจ้า ดูค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ว้าคุณน่ะตั้งจุกุอยู่จ้ะ ตั้งก็ดอแกแดกับบ่ได้เด้บ่ได้เว้าเด้ ตั้งจุกุจ้ะพี่น้อง <laughs> ว้ายเป็นแต่แซ่บแท้ จังสี่เขาเอิ้นว่า เอาะเอาะจ้ะ อันนั้นเอาไว้ก่อนเด้ออันนั้นเอาไว้ก่อนจ้ะ ไปไปไป อายล่ออายล่อ แอบมี่แอบมี่จ้ะนี่เห็นบอเห็นบอตัดขาตัดขา อย่าลื่นเด้ว่าสิผ้าเขาในเมืองใน บ้าน โผล่หัวมาให้เห็นเลยจ้ะ <laughs> ดึงแรงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหัวช้ำหัวหลุดจ้ะ จ้าคลิปที่2กับคุณแรมโบ้นะคะ เปลี่ยนมีดนะคะ เปลี่ยนมีดค่ะ มีดเล็กๆมีดอันนี้คุณแรมโบ้สั่งมา ให้เป็นมีดแกะผลไม้นะคะผักกาดหอมก็เอาแปรงมาผูกจ้ะ จะได้ไม่ซ้ำกันเนาะ โอ้ย เสียงนกเสียงหนูจ้ะพี่น้องก็เกือบจะ6:30แล้วค่ะ นี่ก็คือในช่วงฤดู ร้อนของประเทศสวีเดนนะคะ พระอาทิตย์ตกช้าจ้ะ ถ้าใครอยู่ทำเลที่ รับแสงอาทิตย์จริงๆนี่4 ทุ่ม 5 ทุ่มยังได้ชม แสงอาทิตย์อยู่นะจ๊ะ ของเราก็ ปานกลางจ้ะ แข็งค่ะนี่ ว้าย มีดคมจ้ะคมกิ๊บเลย เสียงลมจ้ะพี่น้องจ๋า ให้คุณแรมโบ้เขาอยู่ในรถนะคะเพราะว่า รถมาเขาจะได้ขยับขยายค่ะ มักบ่จ้าดอกงามบ่จ้าเนี่ย <laughs> กรอบด้วยจ้ะ หวานกรอบนะคะ ลวกทิ้งน้ำนะคะลวกทิ้งน้ำค่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อย ทิ้งน้ำผักกาดหอม ลวกทิ้งน้ำแล้วก็ล้างด้วยน้ำต้มร้อนอีกนะคะ ทำให้แห้งสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาเข้าช่องฟิตไว้จ้ะ ฝนมาขาก็จะแฉะนิดนึง โอ้โหสุดยอดสุดยอดทางเปล่านี่ ยอดทางพร้าวจริงๆสุดยอดทางเห็ดเลยค่ะเวลาจะทานเราก็นี่นะคะลอกแบบนี้จ้ะ นี่ลอกตัดด้านนี้ขึ้นนะ นี่ค่ะแบบนี้นะจ๊ะเราไม่ลอกตอนนี้นะคะ แต่ถ้าลอกด้านนี้เขาจะไปลำบากจ้ะ นี่เห็นไหมมันมีทางของเขาอยู่นะคะ ลอกแล้วขาว จ้ะ หู อุดรูด หัวค่ะเนี่ยกรอบค่ะ แค่อีกสองจ้ะอีกสอง เก็บจะเก็บ เอาไว้ก่อนไว้ก่อน ค่ะนี่เอาไหมเอาไหมเอาเนาะสวยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนภูเขานะคะ จอดรถในจุดที่มีแสงอาทิตย์จ้า โอ้ย สุดยอดทางพลาว คุณแรมโบ้เก็บคันตะแลนค่ะเก็บเห็ดเหลืองจ้ะ อ้าว อ้าว มีหนอนนะคะ โอ้ย เกือบไม่ได้นะจ๊ะ มีนิดนิดโอเค พอได้พอได้ เดี๋ยวค่อยเอาไปทำความสะอาดบ้านเราต่อนะคะ ทำตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ดำอยู่ดีละจ้ะ อ้าว ประเดิมกันด้วย กระดอกระแดเห็ดนี่นะ ประเดิมกันด้วยเห็ด หมวกส้มเด้นี่ มันมีชื่อหลายชื่อมาก อย่าคล้ายๆกันเลยจ้ะ เดี๋ยววันหน้าต้องเอาตำรามาเปิดด้วย คุณแรมโบ้เก็บอยู่ที่เดียวค่ะ ดูค่ะ นี่ อุ้ย บอกว่าให้คุณรีบโชว์หน่อยเพราะว่าแบตเตอรี่จะหมดแล้วค่ะ แบตเตอรี่ผักกาดหอมจะหมดแล้วค่ะ เครื่องคุณแรมโบ้ก็ถ่ายลำบาก Jätte เยอะ <laughs> Jättemycket älskling บอกว่าเยอะมาก แกเก็บอยู่ในกลุ่มเดียวนะคะ มันขึ้นอยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ Hur mycket älskling?
Ja, bra.
โอ้ย <laughs> Vad duktig.
Det var så duktig.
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 อ๋อ
Som vanligt.
<laughs>
Samma. Jätteduktig.
บอกเขาว่าคุณเก่งมาก
Genau,
โอ้ บอกเขาว่าคุณเก่งมาก เขาบอกว่าเราอะเก่งมาก นี่ค่ะ สุดยอด สุดยอด <laughs> โอ้ย ตัดขานิดนึงค่ะ <laughs> ดอกงามมากเลยค่ะ โอ้ยโอ้ย ตะกร้าใหญ่มีดเล็กคลิปที่2นะจ๊ะ เห็ดชนิดนี้แก่ยังไงก็กินได้นะคะ ก็ล้างให้สะอาดค่ะ เก็บไอ้ที่ชื้นๆหรือเป็นรูเป็นราแล้วก็อย่าเอามัน อ้าว <laughs> แอบเอา เห็ดน้ำตาลค่ะ ขายาวๆ โอ้ย รอแกมา เก็บเพลินเก็บมัน ทิ้งขาไว้ป่าหน่อยจ้ะ เบิ่งก่อนเด้อ <laughs> เฮ็ดคลิปไป โอ้ย เว้าไปเว้าไป ตัดขาเห็ดไป พัดซิปบ่รูดกะเบิดเท่านั้นจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิดเท่านั้นเลย ตัดคลิปออกหมด <laughs> วิ่งออกกำลังกาย คนวิ่งออกกำลังกาย
Det är galet.
<laughs> Vad säger du, älskling?
Allting galet man vill.
Så mycket.
Ja.
ขับไปเรื่อยๆค่ะ ก็ดูตามไหล่ทางไปเรื่อยๆ ถ้าริมทางมีค่ะ เราก็จอดแล้วก็เลาะๆตามไหล่ทาง ก็เลาะๆตามไหล่ทาง เห็ดพวกนี้จะไม่ได้ขึ้นอยู่ในป่าลึกนะคะ
Kolla på dem.
วะ
Oj, titta på mig med.
โอ้ นั่น มีคนจอดรถเก็บเหมือนกันค่ะ รถสวยงามเลย จอดเก็บเห็ดกันนะคะ
Är det svamp eller jaga?
เก็บเห็ด คุณแรมโบ้บอกว่าเขาเก็บเห็ดหรือว่าเขาล่าสัตว์ โอ้ย งามคัก พูนพี่น้อง พี่น้องจ๋า อย่างกะจานดาวเทียมจ้ะ จะมางามแท้ บ่ให้มันบาดเด้อ เอามาโซ่พี่น้องถึงดอกเลยจ้ะ โซ่ทางนั้นยังมีอีกอยู่เด้อจ้ะ ป้า คือจานดาวเทียมบ่จ้ะ โอ้ย ตาของหอมบางแหลที่นี่ เหลืองค่ะ แสงใดเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย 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 พี่น้อง พี่น้องจ๋า ว่าจะลุกขึ้น เปิดดูอีก มีอีกพี่น้อง งามคักปะเนี่ย เก็บจังแม่นลืม นี่ ว้าย ได้อีก ได้อีก นี่แม่มดนั่งเฝ้าให้จ้ะ โอ้ ขอโทษเด้อ หลุดจ้ะ พวก ทำเลดีจ้ะพี่น้อง อุณหภูมิเขาได้นะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อุ้ย นี่ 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 โอ้ย งามคัก งามคัก พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เห็ดงามๆ ทั้งนั้นเลย เอาอย่างไรดี เอาอย่างไรดี นี่ เห็นว่าผิวดำๆ นะ ขาเหลืองเด้อจ้ะ จัดคลิปสองคลิปให้เต็มอิ่มเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้อ้ายหายเข้าป่าไปแล้ว พัว ขาเขาไว้ในป่าบ้างจ้ะ โอ้ย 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 จั่งแม่นอุดมสมบูรณ์คักจ้ะ นี่ เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ เอาแบบนี้เลยค่ะ เอาแบบนี้เลย เพราะว่าขาที่มันลงดินไปแล้วมันเปื่อยจ้ะ นี่ งาม งามจ้ะ เห็ดแบบนี้ ปาดดำ ไปแกงแล้วแซ่บจ้ะ ลัดเลาะไหล่เขาตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะคะ ค่ะ เจอสองดอกใหญ่ๆ นี้ พญาเอ้ย ไปอยู่นำบ้านไกลๆ เฮาพุ้นเด้อ เอาไปปลูกค่ะ เอาไปเพาะ เอาไปเพาะค่ะ อ่ะ แบ่งกันเนาะ เอาสปอร์บ้าง อยู่ข้างทางเกินจ้ะ เอาไปเพาะ เอาไปเพาะจ้ะ เก็บบ้างนะคะ เก็บบ้างค่ะ ถ้าเราเห็นเด่นๆ แบบนี้นะคะ มีความสุขค่ะ โอ้ยโอ้ย มืดค่ำแล้วก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า คุณแรมโบ้ชี้จุด <laughs> จนจกข้าวเหนียวกับหมูอบน้ำผึ้งกันแล้วค่ะ วางมือแล้ว ผักกาดหอมตัด <coughs> ขาในรถเลยนะคะ เพราะว่าไปถึงบ้านเราจะได้ไม่ไปลำบาก โอ้โห คุณแรมโบ้ไม่เห็นค่ะ <laughs> แกเห็นนิดเดียว ดื่มกาแฟกัน แล้วก็เอาข้าวเหนียวหมูอบมาค่ะ นู่นนู่นนู่น คุณแรมโบ้ไม่เห็น โอ้โห พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย แกบอกว่ามีอยู่ประมาณ 3-4 ดอกว่าซั่น <laughs> นี่ ดูใกล้บ้านพักตากอากาศบนภูเขาเพื่อนๆดูนะคะ นี่ ไม่มีอะไรเหงา ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกค่ะ ประเทศสวีเดนน่ะ อยู่ป่าขนาดไหนก็มีบ้านช่องจ้ะ อ๋อ นี่ หมูอบน้ำผึ้งค่ะ หมูอบน้ำผึ้งดอกฟันสิงโต ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย <laughs> ดูกระต่าย เออ กระต่ายสวีเดนเขาเรียก hare hare <laughs> ไม่กลัวเลยอะ <laughs> ดูค่ะป่าสนบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ยามค่ำ
Han trodde inte han syntes.
อ๋อ <laughs> คุณแรมโบ้บอกว่าเขาคิดว่าเรามองไม่เห็นค่ะ โรแมนติกมากเลยค่ะ เก็บเห็ดกันแบบมืดๆแบบเนี้ย คุณแรมโบ้เขาชอบค่ะ นี่จอดอีกแล้ว <laughs> มืดค่ำแล้ว เราก็ยังเจอแม่มด แม่มดสวยๆจ้ะ ฮ่าฮ่า โอ้ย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  <laughs> เก็บกันแบบนี้เลย นู่นก็มีนะคะ เห็ดผึ้งเอาไว้ก่อนค่ะ โอ้ยดูกวางค่ะ กวางอยู่ข้างบ้านคุณป้าอิงลิชนะคะ โรยู ฮัลโหล เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่าง
Om du pratar stick.
ไฮ ไฮ
Du skrämmer alla jävla
จ้า ก็นี่แหละค่ะ กวางก็อยู่ด้านขวามือ เขาเข้ามากินพืชผักในช่วงฤดูหนาวนะคะ คุณแรมโบ้บอกว่า นี่แหละ ไอ้เจ้าตัวนี้แหละ แล้วก็มากินยอดกุหลาบของคุณย่าด้วยนะ
Han har inte med
โอเค Tack så mycket ชี้ให้ดูทาง ถึงบ้านแล้วจ้า <laughs> ถึงบ้านแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามเข้าป่า หาเห็ดด้วยกัน เดี๋ยวลูกๆรออยู่ หมาหมาแมวแมวแฮะ กูเตอร์ โอ้ยมา น่าทานมากเลยที่รัก Tack så mycket för kantarellpaj พอมาถึงบ้านคุณแรมโบ้ก็ทำพายเห็ดเหมือนเดิมค่ะ ทำพายเห็ดเหลืองนะคะ คุณแรมโบ้ทานไปแล้วค่ะ เพราะว่าผักกาดหอมก็เลือกเห็ดอยู่ แล้วคุณแรมโบ้ทานไปแล้ว อันนี้เป็นส่วนของผักกาดหอมนะคะ พอมาถึงก็นี่อาหารเจ้าสกูตเตอร์ อันนี้ก็ของไอ้เจ้าสองแมวเหมียวค่ะ หิวกันนะ แล้วก็เป็นหมูอบน้ำผึ้งนะคะ สีไม่ค่อยสวยเลย <laughs> รีบร้อนค่ะเมื่อเช้านี้ ค่ะ คุณแรมโบ้ทาน พายคันตาเลนกับ หมูอบน้ำผึ้งค่ะ แต่ว่าผักกาดหอมไม่ทานละ ผักกาดหอมอยากจะทานพายอย่างเดียวค่ะ อันนี้เป็นน้ำบลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่ที่เราเก็บมาเองแล้วก็ต้ม ตามที่ผักกาดหอมบอกนะคะ ต้มไม่ได้อะไรมากมายค่ะ ต้มแบบข้นนะคะ ใส่น้ำน้อยๆค่ะ เพราะเรามีบลูเบอร์รี่เยอะนะคะ อันนี้เราจะมาผสมน้ำอีกทีนึงจ้ะ ดื่มกันแบบนี้เลย ต้มกันแบบสดๆเนี่ย ต้มแล้วก็ แยกเอากากออกนะคะ จากนั้นเราก็เอาส่วนน้ำไปเคี่ยวกับน้ำตาล ต้มน้ำตาลสักนิดนึงแล้วแต่กลมกล่อมนะ มันจะได้ไม่ไอ้นี่เกินไปจ้ะ อันนี้ก็เป็นน้ำก๊อตโซดานะ คุณแลมโบ้เขาจะทำน้ำด้วยแบบว่าเป็นน้ำแก๊สนะ <laughs> น้ำเหมือนโซดาค่ะนี่ ค่ะ ก็ให้ดูนิดนึงนะคะ นี่แหละวิถีชีวิตของเรา กินอยู่แบบพอเพียงค่ะ อยู่แบบว่า กินดีอยู่ดี อยู่กับธรรมชาตินี่แหละ ไม่ได้เลิศหรู แต่เราก็อยู่กันอย่างมีความสุขดีค่ะ เดี๋ยวไปดูเห็ดก่อนนะคะ ผักกาดหอมก็ เอาในส่วนที่อบออก แล้วก็เตรียมจะเอาเข้าเตาอบใหม่ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ได้ส่องคุณผู้ชายนะ เขาอยู่ในชุดสบายสบายเขาค่ะ หน้าทีวี <laughs> เป็นชุดที่
Nå vil jeg ha eplene.
อ๋อ โอเค โอเค Tack så mycket darling คือแกบอกว่า ผักกาดหอม ไอ้เมื่อเช้านี่อ่ะเห็ด ชั้นเห็ดเนี่ยมันว่างอยู่ชั้นหนึ่งผักกาดหอมก็เลยหั่นแอปเปิลกับลูกแพรอบไปด้วยค่ะ แกกำลังนั่งทานอยู่หน้าทีวีแกบอกว่าอร่อยค่ะ อันนี้ก็คือ เป็นชั้นที่เราเตรียมจะเอาเห็ดลงอีกรอบนะคะตะเล่นก็คือ เห็ดมันปู จ้ะส่วนนี้ก็จะเป็นพวก stensopp เป็น kornjohan ค่ะ มันก็มีหลายชื่อเห็ดตระกูลเดียวกันนะคะ กินได้กินอร่อยจ้ะ นี่นะคะ เราหามาจริงเราทำ กินจริงค่ะ เราเก็บไว้บริโภค เก็บไว้กินในฤดูที่มันไม่มี แล้วก็แบ่งปันนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนที่เราอบแห้งแล้วนะคะ ค่ะ เสียงดังแบบนี้เลยค่ะ กรอบเลยค่ะ ก็พยายามอย่าเอามือไปซาวไปอะไรนะคะ มันจะได้ไม่ต้องชื้นหรือโดนเหงื่อค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม ค่ะ นี่ก็กรอบแล้วค่ะ ทานได้แล้วค่ะ ใช้ทอดแบบว่าเอาน้ำมันยก แบบว่า ลวกน้ำมันแล้วก็ยกขึ้นโอ้ยกรอบเลยค่ะ ไม่ต้องทอดนาน มันจะ ไหม้ ในส่วนถาดใหญ่นี่ก็ แห้งหมดแล้วค่ะ แห้งหมดแล้ว เดี๋ยวผักกาดหอมขออนุญาตทานก่อน แล้วจากนั้นก็เดี๋ยวจะ มาเอาเห็ดรวมค่ะ จะมาเอาพวกนี้ออกค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดใหม่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แห้ง แห้งกรอบเลยค่ะ เราเก็บได้นานหลายปีนะคะ อย่าให้เขาชื้นค่ะ เราเอาออกมาพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เอา ใส่ขวดแล้วปิดฝาให้แน่นค่ะ เก็บไว้นานหลายปีเลยค่ะ ไว้แจก ไว้แบ่งปัน ไว้ปรุงอาหารจ้ะ ทานเล่นๆนะคะ จะทานแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ดิบๆเขายังทานนะ เห็ด ผึ้งหวานเนี่ยค่ะ มันจะหอม มันเหมือนกับว่า เนื้อแดดเดียวอะ่ะ เหมือนเนื้อแดดเดียวหอมๆนะคะ ลองค่ะ หรือว่าเราจะเอาไปทอดแบบเร็วที่สุดอะ่ะ จุ่ม ลงแล้วก็ยกขึ้นเลยเนี่ย โอ้โห กรอบเลยค่ะ กรอบแล้วก็หอมด้วย ลองทำดูนะคะ เป็นการถนอมอาหารค่ะ อันนี้เราก็มาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราไปเก็บมาจริงแล้วก็มาทำจริงค่ะ มาเก็บไว้มารักษาถนอมอาหารได้จริงค่ะ จ้ะก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมก็ขอขอบพระคุณมาก เอาไว้แค่นี้ก่อน <laughs> ดึกมากแล้วค่ะ กลับถึงบ้านก็ดึกมากแล้วค่ะ กว่าจะดูแลเรื่องเห็ดให้เรียบร้อยนะคะ คันตะแลนก็ ปาดขามาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเรามาปัดเอาหญ้าเอาฝุ่นอะไรออก แล้วก็ล้าง จากนั้นก็ทำให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ เก็บรักษาในช่องฟิต เก็บสุกก็ได้นะคะ แต่คุณแรมโบ้ไม่นิยมอบแห้งนะคะ เขาไม่อบแห้งเห็ดคันตะเลน <laughs> เราจะเลือกแต่เห็ดผึ้งหวานอย่างเดียวค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ไปฟินๆค่ะ ในป่าด้วยกันนะคะ มีความสุขกินบรรยากาศด้วยนะคะ ดูวิถีชีวิต ของพวกเราด้วยนะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยค่ะ มีสุข พลานามัยที่แข็งแรงทุกท่านนะคะ ค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า